วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับร้านกาแฟที่ใช้หุ่นยนต์ในการชงกาแฟให้เราค่ะ ร้านกาแฟนี้จะใช้หุ่นยนต์ในการชงกาแฟให้เรานะคะ เขาก็จะมีอธิบายไว้ให้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว้าข้างในก็จะจัดแต่งได้อย่างสวยงามมากเลยเห็นไหม อ่า มาตอนนี้ยังไม่มีคนเนาะ เห็นไหมคะ ข้างในเขาจะจัดแต่งได้อย่างสวยงามมากเลยเห็นไหม สวยอ่ะ ก็จะเป็นห้องเอ่อกาแฟร้านเล็กๆนะคะ ทีนี้เวลาเราเข้ามาใช่ไหมอ่า ตรงข้างหน้าก็จะเป็นหุ่นยนต์ มันจะมีสองอย่างนะคะ ร้านนี้ มันจะมีอ่าตรงนี้จะเป็นหุ่นยนต์เห็นไหมคะ หุ่นยนต์เขาจะทำให้เรา ทีนี้ถ้าเราอยากให้หุ่นยนต์ทำให้เราต้องไปสั่งตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากให้หุ่นยนต์สั่งให้เราอยากให้คนทำให้ทีนี้ก็จะมีพนักงานอยู่ข้างในนะคะ เราก็มาสั่งตู้นี้นะคะ สั่งที่ตู้นี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งกับหุ่นยนต์ดูเนาะ อ่า เราจะให้หุ่นยนต์ทำงานให้เรา นี่นี่คือหุ่นยนต์นะคะ ที่เขาจะชงกาแฟให้เรา อ่ะทีนี้เราก็มาใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นตู้สั่งใช่ไหม มาถึงปุ๊บก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกอ่ะกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่เราจะกินนะคะ ที่เราจะนี่เนาะเอาอะไรดีเอ่ย อ่าอ่ะเอาบานาน่าลาเต้ก็คือกล้วยนะคะอ่ะเสร็จแล้ว เราเอาอันเดียวใช่ไหมเราก็แค่อันเดียวเนาะทีนี้ก็กดอ่าจ่ายเงินต่อไป กดเติมอันนี้ก็ให้ใส่มือถือเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรอ่าเสร็จแล้วก็เลือกนะคะ ที่เราจะจ่ายเงินเนาะเราใช้บัตรเครดิตเนาะนี่นะคะ แล้วก็เราใส่บัตรเครดิตตรงนี้ ก็กดจ่ายตังค์อ่า มันก็ออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูซิว่าหุ่นยนต์ก็ทำยังไงเขากำลังทำกาแฟให้เรานะคะหุ่นยนต์อันยองโอ้มีการสวัสดีด้วย <laughs> กระพริบตาปิ๊บปิ๊บ อ่าในช่วงที่รอเนาะ เอ้ามีการเต้นด้วยนะ
잠시만 기다려주세요.
กาแฟอยู่ไหนล่ะโรบอทจ้าอนุนุนกาแฟอยู่ข้างหลังนะคะเขากำลังทำให้อยู่เนาะ มีการทักทายอีก กาแฟจะทำอยู่ข้างหลังนะคะอ่ากาแฟทีนี้เอาดูดูก็เต้นเต้นเต้น อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ดูซิว่าเขาจะเอามาให้เราตรงไหน
음료를 제조 중입니다. 잠시만 기다려주세요.
โอ้เขากำลังทำให้อยู่ยังไม่จบยังไม่เสร็จ โรบอทเขาก็จะกระพริบตาปิ๊บปิ๊บเออเออมีการขยับด้วยนะคะ ยุคสมัยนี้ อุ้ยเขาก็จะหยิบมาให้อย่างระมัดระวังมากเลยนะคะอ่ะแล้วกาแฟเขาก็จะวางไว้จะออกมาน่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนล่ะกาแฟ อ่ะทีนี้นะคะพอเขาเมื่อกี้เมื่อกี้เขาทำเสร็จแล้วใช่ไหมให้เรามากด เมนูตรงนี้นะคะกดเมนูก็คือหมายหมายเลขนะคะอ่าหมายเลขตัวนี้นะห้าเก้าสองเจ็ดตัวนี้นะคะสี่ตัวตัวเนี้ย ให้เรากดเข้าไป ห้า เก้า สองเจ็ด อืม ห้าเก้าสองเจ็ด โอเค เสร็จแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้
커피가 완 성이 되었 면 음료를 꺼내주세요.
อ๋อเขาก็จะเปิดให้นะคะเราจะต้อง
더 드시면 더욱 맛있습니다.
ออกมาแล้ว ดูกาแฟที่เขาส่งให้เรานะคะ อันยองไปไป
감사합니다. 즐거운 하루 되세요.
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เรามาใส่อันนี้เองนะคะใส่ฝาใส่อะไรของเราเอง อ่ะแล้วก็มีหลอด หลอดอยู่ไหน อ่าได้แล้วนะคะนี่คือกาแฟที่หุ่นยนต์ชงให้เรา บานาน่าลาเต้กล้วยนะคะลาเต้กล้วย อืม เย็นชื่นใจ
만져주면 좋아해.